<laughs> แม่ ใครเป็นแฟนเดอะกันเนอร์ชั่วโมงนี้ก็ต้อง ขอให้ได้รับความเห็นใจจากเด็กหง คนหนึ่งนะครับ อาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ คาบ้านให้กับบอร์นมัธไปแบบ เจ็บแสบนะครับ ยิงประตูออกนำไปก่อนด้วยในครึ่งแรกนะครับ แต่บอร์นมัธ โอ้โหนะ ยิงสองประตูรวดแซงกลับมาเอาชนะไปได้นะครับ นั่นทำให้ผลงานสองนัดหลังสุดเนี่ย อาร์เซนอลคาบ้านทั้งสองนัดแล้วนะครับ แพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งให้กับเปแอสเชในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกแรก และเมื่อคืนนี้แพ้บอร์นมัธ หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ในพรีเมียร์ลีก ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการลุ้นแชมป์แล้ว เพราะว่าลิเวอร์พูลทำแต้มขาดคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ไปครองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ผลพวงจากความผิดหวังในเวทีพรีเมียร์ลีกจะเป็นโดมิโนกระทบถึงผลถึงฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขัน ซึ่งยังเหลืออีกหลายนัดนะครับ อาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ เอาล่ะนะครับ อันดับตารางคะแนนก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่าอาร์เซนอลยังอยู่อันดับที่สอง เป็นท่านรองต่อไปนะครับ แต่ว่าดูท่าจะไม่มั่นคงเสียแล้ว เพราะว่าตอนนี้มีคะแนนมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นเองนะครับ เหลือการแข่งขันอีกสามนัด และถ้าคืนนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ เอาชนะคู่แข่งได้ ก็จะเด้งขึ้นมาอยู่ที่สาม แต้มจะห่างอาร์เซนอลเหลือเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้น เสียวไส้จริงๆ เสียวไส้แทนจริงๆ เอาเป็นกำลังใจให้เดอะกันเนอร์ทุกหมู่เหล่านะครับ เพราะว่าวันพุธนี้ โอ้โห เกมสำคัญ ก็เรียกว่าอาจจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ก็เป็นได้นะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกที่สอง ออกไปเยือนเปแอสเชที่พาร์คเดอแพลงกรุงปารีสนะครับ นัดแรกเสียเปรียบอยู่ เพราะว่าแพ้อยู่ตามศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่โอ้โห ลูกทีมมิเกลอาร์เตต้านี่ เจอผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ไม่รู้จะเรียกขวัญและกำลังใจกลับขึ้นมาได้ทันหรือเปล่านะเออ นี่มันมันตรงนี้แหละนะครับ แล้วยิ่งมาเห็น โอ้โห เด็กหงชั่วโมงนี้แหมนะหน้าหมั่นไส้จริงๆนะครับ ยังรู้สึกหมั่นไส้ตัวเองเลย นะครับ คืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับ จะมีคิวออกไปเยือนเชลซีนะครับ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ พรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบห้า ซึ่งไม่มีผลอะไรแล้วต่อการเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับ นอกจาก <laughs> เดิมทีเดิมทีเราก็คิดว่าอาร์เนอร์ชลอตนะน่าจะ rotation ให้ นักเตะที่ยังไม่ได้รับโอกาสนะครับ เล่นเป็นตัวจริงมายาวนานนะครับเฟเดริโกเกียซ่าอย่างนี้นะครับ ฮาวิเอเลียตนะครับ หรือแม้แต่ น้องนุนนะครับน้องนุน ดาวินนูนเยสนะครับ ก็รวมทั้งนักเตะอะคาเดมี่เพื่อจะดูทดลองทีม เตรียมการ ป้องกันแชมป์ในฤดูกาลหน้า แล้วก็ คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่า ตามข่าวนะครับ อันนี้ตามข่าว line up ผู้เล่น อาร์เนอร์ชลอตยัง ไม่ผ่อนคันเร่ง เออ นะ ดูเหมือนว่าต้องการสร้าง ผลงาน ที่ดีที่สุด ในฤดูกาลแรกที่เข้ามาคุมทีมนะครับ แน่นอนนะครับคว้าแชมป์ในฤดูกาลแรกที่มาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ สุดยอดแล้วนะ <laughs> เด็กหงส์ก็มีความสุขกันทั่วหน้านะครับ และ สถิติต่างๆเนี่ยมันมีรออยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ยิ่งอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้พลาดท่านะครับ ไม่สามารถ เก็บคะแนนได้เลยแม้แต่คะแนนเดียว ช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลก็ ตอนนี้ สิบสาม แต้มนะ เอ้ยสิบห้า แต้มนะ <laughs> ใช่ไหมสิบห้า แต้มลิเวอร์พูลมีเกมน้อยหนึ่งนัดด้วยนะครับ ถ้าคืนนี้ลิเวอร์พูล บุกไปเอาชนะ เชลซีได้นะครับ คะแนนก็จะห่างเป็น สิบแปด คะแนน มันใกล้สถิติ ระยะห่างระหว่างแชมป์กับรองแชมป์ที่มากที่สุดนะครับ สิบเก้า คะแนนที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำไว้เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วอ่ะก่อนที่เราจะมาคว้าแชมป์นี่แหละนะครับ แต่ไม่รู้ใครเป็นรองแชมป์นะฤดูกาลนั้นนะจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าคืนนี้ ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์นะครับ สิบแปด แต้มห่างจากอาร์เซนอลและอีก สาม นัดที่เหลือ ถ้าอาร์เซนอลยัง หาทางกลับมาไม่ได้ โอกาสที่ ช่องว่างของคะแนนจะไหลไป มากกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าหลังจากนัดนี้ ไปเยือนเชลซี นัดถัดไป เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเออ <laughs> จ่าฝูง แชมป์สิไม่ใช่จ่าฝูงเออแชมป์แชมป์ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า จะพบกับ ท่านรองนะครับ รองจ่าฝูงอาร์เซนอล สัปดาห์หน้าที่แอนฟิลด์นะ โอ้โห และถ้า อาร์เซนอล ดวงแตก อะไรก็เป็นไปได้ นอกจาก ต้องการผลงานที่ดีที่สุดแล้วนะครับทำคะแนนให้ได้มากที่สุด กับอีกสี่นัดที่เหลืออยู่ นักเตะหลายคนในลิเวอร์พูลนะครับก็ ยังหวังนะครับที่จะสร้างสถิตินะครับ โอ้โดยเฉพาะโมเมดซาลาห์นี่สุดยอดนะครับตอนนี้เป็นนำเป็นดาวซัลโวอยู่ ในจังหวะที่เออร์ลิงฮาลันด์นี่ปีนี้ไม่เปรี้ยงเหมือนเดิมนะครับบาดเจ็บด้วยนะครับฟอร์ม แมนซิตี้ก็ drop ลงทั้งทีมนะครับทำให้โมซาลาห์ อีกสี่นัดที่เหลือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด บังโมน่าจะ คว้ารางวัลดาวซัลโวประจำฤดูกาลนี้ไปครอง ก็ยังคงเหลือสถิติที่มากที่สุดเท่านั้นแหละที่ อาจจะเป็นแรงจูงใจนะครับที่บังโม ไหนๆก็ต่อสัญญาให้แล้วนะครับอีกสองปีนะครับ ก็ขอโอกาสอาร์เนอร์ชล็อต ทำสถิติ ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลนะครับตอนนี้ มีโอกาสสูงทีเดียวที่จะ แซง แฮร์รี่เคน ซึ่งตอนนี้ เป็นดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกในลีกอังกฤษนะครับเป็นอันดับสองอยู่นะครับ สองฤดูกาลนี้มีโอกาสสูงทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มจาก สี่นัดที่เหลือนี่แหละนะครับ จัดหนักจัดเต็มคว้าดาวซัลโวแล้วก็ทำ สกอร์ให้ได้มากที่สุด ช่วยลิเวอร์พูล เก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนะครับให้ได้มากกว่าเก้าสิบคะแนนทำแต้มทิ้งอาร์เซนอลรองจ่าฝูงให้ได้มากที่สุดนะครับ คืนนี้สี่ทุ่มครึ่ง ชื่อว่าอาร์เนอร์ชล็อตจัดเต็มชุดใหญ่นะครับ บู๊กับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ สี่ทุ่มครึ่ง ฉลองแชมป์ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์คืนนี้ หลังเกมมาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ